สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดวงดาวก็โคจรเข้ามาทำมุมดีๆ ในหลายลัคนาราศีเลย ก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในทุกๆคนทุกๆลัคนาราศี ชาวผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเองก็เช่นกัน บางคนนั้นมีวิถีชีวิตที่รู้สึกว่าดีขึ้น บางคนที่ผ่านมา เจ็บป่วยแสนสาหัสแทบที่จะเอาชีวิตไม่รอด เรียกได้ว่าคิดว่าจะไม่รอดแล้ว แต่พอเข้ามาปีนี้ ดวงดาวเคลื่อนย้ายดีขึ้น ชีวิตก็รู้สึกมีความหวังมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น ได้เจอหมอที่ดี ได้เจอยาที่ดี นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ หลายๆคน บางคนก็ได้มีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีงานที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำ บางคนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ทั้งที่ไม่เคยได้ติดต่อกันมาเลย อยู่ๆพอดวงดาวเคลื่อนย้ายโคจรเข้ามาในทิศทางดี อะไรดีๆก็ตามเข้ามา นี่เรียกได้ว่าเป็นพลังโคจรของดวงดาว ซึ่งชีวิตเรานั้นขับเคลื่อนด้วยพลังค่ะ ไม่ใช่เฉพาะพลังของดวงดาวเท่านั้นที่จะมาขับเคลื่อนเรา แต่พลังของชีวิต ซึ่งนั่นคือพลังจิตของเรา พลังบุญบารมี พลังของการทำคุณงามความดี ก็จะมาช่วยเกื้อหนุนเราด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อรู้ว่าชะตาชีวิตขับเคลื่อนด้วยพลังงาน เราจึงต้องหันมาศึกษาเรื่องของพลังงานในแต่ละส่วนกันค่ะ ถึงเวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างบางคนดีขึ้น แต่บางคนยังไม่ดีขึ้น ถ้าคนที่ดีขึ้นนั้นจะรับรู้ได้ด้วยตัวเอง และส่วนมากคนที่ดีขึ้นนั้น คือคนที่สนใจใฝ่หาธรรมะการทำบุญทำทาน การนั่งสมาธิ การปฏิบัติตนในแนวทางของคุณงามความดี การสั่งสมบุญบารมี แต่สำหรับบางคนถ้าชีวิตคุณยังไม่ดีขึ้น ขอให้คุณนั้นพิจารณาความประพฤติของตัวเองเป็นหลัก มองปัจจัยภายในนะคะ ปัจจัยภายนอกเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แต่ปัจจัยภายในคือจิตใจเรานั้นเราคิดดีแล้วหรือยัง เราประพฤติดีแล้วหรือยัง เราพูดดีแล้วหรือยัง ทำความดีให้เข้มข้นขึ้น ประพฤติปฏิบัติดีให้เข้มข้นขึ้น ถือศีลภาวนาให้เข้มข้นขึ้น เพื่อให้พลังบุญนั้นมันมีความเข้มข้น พอที่จะมาส่งเสริมให้ชีวิตของเราขับเคลื่อนไปในแนวทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ถือว่าชีวิตนั้นมีสิ่งที่ดีงามมาเป็นสิริมงคล ตัวเราจำเป็นจะต้องมีสิริมงคลมาขับเคลื่อนตัวเราเองด้วยค่ะ ชีวิตเรานั้นเริ่มดีงามขึ้นแล้ว ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะรู้สึกว่ามันไม่เลวร้ายถึงที่สุดสักที เพราะดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นดวงชะตาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คอยดูแล คอยที่จะให้ความช่วยเหลือเราตลอดเวลา นี่คือชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่ถ้าหากคุณทำชั่ว กรรมก็จะสะท้อนกับคุณได้หลายเท่าเช่นกัน ดังนั้นจงทำความดี เพราะความดีจะนำพาให้ทุกสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น หายใจหายคอคล่องขึ้น มองเห็นแสงสว่าง มองเห็นแนวทางที่ดีในชีวิตมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นที่ผ่านมามันได้จบลงแล้วค่ะ ชีวิตที่เลวร้ายเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว มันได้จบลงแล้วค่ะ ทุกอย่างเป็นแค่ฝันร้ายที่เรานั้นได้ชดใช้กรรม มันเป็นสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้ นั่นคือบททดสอบจากสวรรค์ค่ะ เราได้ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว แม้จะเหนื่อยจะหนักแค่ไหน แต่ด้วยจิตใจที่มั่นคงของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ความเชื่อมั่นในคุณความดี ใครที่มีความรู้สึกตื่นรู้แบบนี้ เขาได้ฟันฝ่ามันจบสิ้นแล้ว และทุกคนที่ได้ตื่นรู้แล้วก้าวสู่หนทางแนวทางที่เป็นหนทางอันเป็นพื้นเพเดิม จิตวิญญาณดั้งเดิมของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ บัดนี้เมื่อคุณได้พิสูจน์แล้วว่าคุณคือผู้ที่มีความศรัทธาในคุณงามความดีอย่างแท้จริง ชีวิตของคุณนั้นเริ่มค่อยๆมีแสงสว่างเรืองรอง และเริ่มมองเห็นทางออกของชีวิต แสงสว่างที่ว่านั้นอาจจะกำลังริบหรี่ และเมื่อคุณนั้นปฏิบัติตัวตามแนวทางที่ดีงาม มันจะค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้น ในระยะเวลา1ปี2ปีนี้ ชีวิตของคุณนั้นเป็นชีวิตแห่งการกอบโกยความสำเร็จ จงเตรียมพร้อมด้วยการสร้างบุญบารมี บุญบารมีที่คุณทำนั้น คือบุญบารมีแห่งการทำความดี ไม่ว่าจะเป็น ทั้งด้านกายวาจาและใจ คุณจะต้อง ทำบุญในสิ่งเหล่านี้ให้ถึงพร้อม ยินดีกับทุกๆเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดีและทำในสิ่งที่ดี นี่คือ กรรมดีที่จะนำพาให้ชีวิตของคุณนั้น ไปสู่สิ่งที่ดีงดงาม ชีวิตของเรานั้น เมื่อเราตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงที่ผ่านมา เจอการเอารัดเอาเปรียบ เจอคนนินทาว่าร้าย เจอคนหมั่นไส้ เจอถ้อยคำเยาะเย้ยถากถาง หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ส่วนมากแล้วจะเป็นปฏิกิริยาที่ กระทำต่อเราลับหลัง ถามว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น รู้หรือไม่ว่ามีผู้ที่ไม่หวังดี และมีผู้ที่ใส่ร้ายป้ายสีอยู่เบื้องหลัง ตอบว่ารู้ แต่ทำไมผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงไม่โต้ตอบ เป็นเพราะเรานั้นรู้ว่าโต้ตอบไปก็ไม่มีความหมาย การโต้ตอบผู้ที่ไม่สำนึกไม่เข้าใจในหลักกรรม ถือว่าเป็นการโต้ตอบที่ลดตัวเองลงไปเล่นเกมที่มีแต่ทำให้เรานั้นเสื่อมเสียไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรต่อชีวิตเลย ชีวิตที่หนักหนาที่ผ่านมา เราย่อมรับรู้ด้วยตัวเองว่ามันหนักแค่ไหน แต่ด้วยความหนักแน่นในจิตของเรา ความที่เชื่อมั่นว่าทำดีแล้วต้องได้ดี จึงไม่ถือสา และทำดีต่อไป ความดีจะช่วยให้เรานั้นก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ วันนี้เริ่มมองเห็น แววที่เรานั้นจะก้าวหน้าในชีวิตแล้ว เรื่องไม่ดีที่ผู้คนเคยเยาะเย้ยถากถาง เคยนินทาว่าร้าย เราจะปล่อยมันไป ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่า ปล่อยให้วัฏจักรเวรกรรมทำงานตามหน้าที่ของมัน ตัวเราเองนั้นจงอยู่เหนือเกมที่เขากำลังเล่นอยู่กับเรา เพราะเรารู้แล้วว่า เวรกรรมยุติธรรมเสมอ เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปเล่นเกมกับเขา หากเขาจะเคยนินทาว่าร้ายเราในเมื่อก่อน ด้วยความที่เรานั้น ถึงจุดที่เรียกได้ว่าดวงตกอับ ทำอะไรก็มักจะเจอปัญหา ทำอะไรก็มักจะประสบความยุ่งยากในชีวิต มีหนี้ก็ไม่สามารถจะใช้หนี้ได้ ทำให้เกิดการนินทาว่าร้ายมาตลอดเวลา แต่วันนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นเถิดว่า ความดีที่คุณทำนั้นได้ส่งผลแล้ว จงทำดีต่อไปทั้งทางโลกและทางธรรม หากว่าคุณนั้นประสบความสำเร็จ คุณก็อย่าได้คิดว่าเขาจะยินดีไปกับคุณ หรืออย่าได้คิดว่าเขาจะเลิกนินทาว่าร้าย เพราะคนที่จ้องจะนินทาว่าร้ายผู้อื่นนั้น ดีก็ว่าร้ายก็ว่า เมื่อเราได้ดี เขาก็ยังอิจฉาเรา ก็ยังมีคำพูดที่มาแซะ มาเหน็บแนม มากล่าวร้ายเราอยู่ดี เห็นเราได้ดีก็จะนินทา นั่นคือมนุษย์ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จงวางใจปลงกับมนุษย์เหล่านี้ อย่าได้ไปถือสา เมื่อเราทำตัวเหนือปัญหา เขาอิจฉาเรา เขาก็จะได้รับผลกรรมไปเต็มๆ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะดูแลเรา ไม่ยอมให้เรานั้นถูกผู้อื่นรังแก เพราะฉะนั้นวางใจและทำดีต่อไป ไม่มีใครที่จะมาทำอะไรคุณได้ เพราะคุณนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจดี มีวาจาที่ดี และมีการกระทำที่ดี ใครที่คิดร้ายกับคุณ จะโดนกฎแห่งกรรมนั้นเล่นงานไปเอง นี่คือความจริง ขอเพียงคุณเป็นผู้ที่ดูเฉยๆ อย่าลงไปเล่นเกมกับเขา จงปล่อยวางและปล่อยวาง ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จ อย่าใส่ใจผู้คนที่คอยนินทาลับหลัง ผู้คนที่คอยทิ่มแทงข้างหลัง ผู้คนเหล่านี้เขาเพียงแต่อิจฉาคุณ เขาเพียงแต่ คอยที่จะ บั่นทอนกำลังใจของคุณเท่านั้น ความอิจฉาริษยานั้นเร่าร้อนอยู่ในจิตของผู้ที่อิจฉา หากเราไม่เอาจิตของเราเข้าไปรับ เขาก็จะเป็นผู้ที่ทุกข์และร้อนรนฝ่ายเดียว มีดีเขาก็อิจฉา ทำผิดพลาดเขาก็ซ้ำเติม มันมีอยู่เพียงแค่นั้น เรามีอย่างเดียวคือ ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้อยู่เหนือกว่าคำที่เขานั้นดูถูกเหยียดหยาม เอาชนะด้วยความพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะต้องทำให้ดีขึ้น ชีวิตเป็นของเรา จงรัก และพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เอาชนะผู้อื่นด้วยการเอาชนะใจตัวเอง แล้วคุณ จะเป็นผู้ที่ชนะในทุกๆสิ่งและทุกๆเรื่องค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ จงระมัดระวังจิตตัวเอง จง เป็นผู้ที่มีจิตเข้มข้นในการที่จะ รักษาความดี และ เข้มข้นที่จะ ดูแลตัวเองไม่ให้มีจิตใจที่ต่ำคลุกคลีกับความชั่ว ยกตัวเองให้สูงขึ้น นี่แหละคือ ชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างแท้จริงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เป็นกัลยาณมิตรกัน มาช่วยกดติดตามช่องมิ่งขวัญชาแนล มาเป็นกัลยาณมิตรกันด้วยค่ะ คลิปหน้าแอดจะนำวิถีชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวา และมีชีวิตที่ตกต่ำจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด มาเล่าให้ฟังนะคะ เธอ รอดชีวิตมาได้อย่างไรในวิถีที่เรียกได้ว่ามันเกินที่จะ บรรยายจริงๆ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ